มาหาแล้ว
อันเหรอ ตาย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 น้องหมิว อาปากเร็ว อาปากอาปากการ์ตูน โอ้โห การ์ตูนไม่พูด อาทิตย์หน้าหนูเว้ยอาทิตย์หน้ามันเกิดหนูนะ
เอาของขวัญมาก่อน
ไม่ได้หนู
ไม่อยากให้คนดีอยากรู้
ไม่ได้ถ้าให้
พระอาจารย์มาบอกก็บอกให้อยากรู้แล้วพระอาจารย์ก็ไม่ยอมให้อ่ะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
พระ อาจารย์ พระอาจารย์ให้หนูทำให้หนูอยากนะแต่เขา
ก็จะไปขอเจฟฟี่ดิ
เออจะฟี่ให้
เย้
ฟี่ไม่
จะปี้ให้ใจ
ตลก
ให้มาหมดแล้วอะ
การ์ตูนไม่รักษา
ให้น้องกูนั่งด้วยอย่าไป
มา
อาจารย์ผม
นี่ไงปิดยังข้างปิมเนี่ยอย่าไป
ชื่ออะไรนะ
อาจารย์
ปิดนั่งข้างปีน
น้องเหรอเนี่ย
ปุ๊บเลย
โอ้โห
ปิมจะกินน้องรู้ไปแล้วว่า
น้องอย่างใหญ่เลยเว้ย ทำไมน้องมันใหญ่ขนาดนี้
คนไม่ใช่น้อง
ถามจริงที่แรกก็ถือตามยืนทำอะไรกันมา กินข้าวจะอิ่มไหมเนี่ย ไหนปี้
วันนี้ปิมไม่ป่วยเหรอปิม
ผมวางบนหัวพี่เลยได้นะ
ปิมโดนปั๊มทำ
ประชด
หายเลย
ทำอะไร
เฮ้ยเขาจำไม่ยังไงเรื่องนั้น
อืม
เอง
พระอาจารย์
วัวหาง
ว่าไง ว่าไงหนู
ไอ้ฟี่ไอ้ปาล์มเมื่อตอนนั้นหนูนะยืนซื้อน้ำอยู่ไอ้ปาล์มมาเดินมาถามหนูว่าระหว่างไอ้ฟี่กับไอ้ปาล์มใครเป็นเมะใครเป็นเค
อืม
หนูอึ้ง
ใครคือเมย์ใครคือใครคือ
มันเหมือนกัน
ตอนอธิบาย
เหมือนกูเกย์เอาใจปะ
เออ
พระอาจารย์ไม่รู้เรื่องพระอาจารย์แก่
เมะ คือลุกเคคือรับและไอ้ปาล์มเดินมาถามกูว่าระหว่างไอ้ฟี่กับไอ้ปาล์มใครเป็นเมะใครเป็นเค
อ๋อ
เหมือน Love Sick เลยปุนกับโน่เป็นเมกับเป็นเค
อุ้ยตายตาย
คืนนี้มี
ไอ้ฟี่ไม่เปลี่ยนคู่จากไอ้นายเป็นไอ้ปาล์มแล้วเว้ย
เฮ้ยปีนอย่าไปอีกดิปีนอย่าไปอย่าพี่นั่งด้วย
สวยอ่ะพระอาจารย์มาไปก่อน
แอมอย่ามา
อุ้ยตายตายเลย
พี่ได้รับ
อย่ามาอย่ามาสวัสดิการนั่งนี่
ที่เต็มนะ
ของธิดาอยู่นี่นี่ธิดา
อย่ามา
เลิศค่ะเฮ้ยโต๊ะก็มีอยู่แค่นี้จะนั่งเบียดกันอีก
เออโต๊ะอื่นก็มีเยอะแยะไปหนูเอ้ย
ไม่ได้ขาดความอดทนไม่ได้
รักเพื่อนอ่ะรักเพื่อนอ่ะมีแล้วปะล่ะ
รักเพื่อนจริงว่าต้องพิสูจน์อย่างนี้ เหมือนกับหนังเหมือนกับอะไรยังไงนะที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยรักเพื่อนน่ะ
ไม่ต้องเอาวิธีนั้นก็ได้พระอาจารย์
ฮะ
ไม่ต้องเอาวิธีนั้นหรอก
แล้วที่ไหนแล้ว
นี่ อะไร
อ่ะต้องให้เลือกระหว่างเนี่ย
ดูป้ายเรื่องการ์ตูนดิสวยๆอ่ะ
เนี่ยน้ำตู้
สีมันตก
เอาคิดว่าปากคนละสีน่ะ
กูแบบเมื่อคืนอ่ะ
เขาไปสอบเอาสีไปสอบตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมถึงตกอ่ะ
ไอ้ข้าวอยู่ไหมมั้ง คือมันเผ็ด
สีไม่อ่านกันบ้านน่ะสีไม่อ่านหนังสือ
น้ำแบบไหลมาเยอะ
สีสอบตก
สีสอบตกอ้าวทำไมไม่เรียน
เลย
เอาสีไม่ทนได้เหรอ
สีมันสอบตก
สีพี่โยเอง
สีไม่
โอ๊ยเดี๋ยวบอกแล้วมาจะมานั่งด้วยอ่ะ
การ์ตูนสีทนได้ อย่าทำไมเต็มแล้ว
มายาเหอะที่เต็มแล้ว
เนี่ยมานั่งนี่มานั่งนี่นั่ง
กูอิ่มแล้วจบแล้วล่ะนั่งบนหัวอ่ะ
ยางที่ไหนหนูไปให้ไม่เห็น
อาจารย์
<laughs> ตายตาย
ไม่
พออาจารย์ตาย
ไม่กูไม่ถามว่ามึงอิ่มยังถามว่าจะนั่งไหม
อ่ะหนูรับเร็ว
อ๋อไงเดี๋ยวนี้ไม่อยู่กลุ่มแล้ว